สวัสดีวันเสาร์ตื่นเช้าครับทุกๆคนนะครับวันนี้ตื่นมาพร้อมกับการมาดูของที่เราสั่งมานั่นก็คือชั้นวางของนะครับได้มาในราคา200กว่าบาทนะครับในห้องอยากจะมีพื้นที่100ล้านเอเคอร์นะครับซื้ออะไรมาใส่เต็มไปหมดนะครับยังรกไม่พอวันนี้ซื้อชั้นวางของมาแบบ4ชั้นมานะครับได้มาในช่วงที่เขาลดนะครับได้ราคามาไม่แพงมากนะครับประกอบดูจริงจังมากเลยนะครับทั้งมือทั้งเท้าช่วยกันประกอบนะครับภายในกล่องก็มีอุปกรณ์มาให้ครบนะครับมีน็อตมีสกรูมี ตัวไขมาให้ด้วยนะครับแล้วก็วัสดุก็น่าจะใช้ได้คุ้มค่ากับราคาที่มีอยู่นะครับครูอ้นเองก็ซีเรียสมากในการต่อนะครับใช้เวลาประกอบอยู่นานพอสมควรนะครับต่อผิดต่อถูกอย่างที่บอกแล้วครับเหมือนมันจะง่ายแต่พอทำจริงๆแล้วมันค่อนข้างที่จะยากมากนะครับแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ยากหรอกครับถ้าเราไม่สับสนไปเองนะครับมีคู่มือแล้วก็มีรายละเอียดของการ ประกอบนี่ครับเสร็จแล้วนะครับหลังจากผ่านไป10ชั่วโมงนะครับพูดเล่นนะครับก็ได้ชั้นวางของ4ชั้นเป๊ะเบอร์สวยๆแบบนี้ในราคาที่ถูกนะครับครูอ้นเองจะเอามาตั้งอะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าในห้องเนี่ยของเยอะมากนะครับเป็นคนบ้าเก็บสมบัติอะไรก็ไม่รู้นะครับวันนี้ก็ได้ชั้นวางของมาอีก1ชั้นนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวคุ้มค่าคุ้มราคาพอสมควรครับยังไงก็ลองไปหาซื้อมาลองใช้ดูแล้วกันนะครับ สวัสดีวันอาทิตย์ครับทุกๆคนนะครับเมื่อวานวันเสาร์นะครับลืมลงคลิปซักผ้านะครับภารกิจของคนโสดในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ซักผ้านะครับซักไปเยอะเลยนะครับทั้งผ้าห่มผ้าปูที่นอนด้วยนะครับเช้าวันนี้วันอาทิตย์นะครับที่โรงเรียนมีการประชุมผู้ปกครองประจำภาคเรียนที่2ปีการศึกษา 2567 ที่โรงเรียนท่าใหม่พูนสวัสดิ์อานุกูลนะครับผู้ปกครองก็เข้าร่วมประชุมตามกำหนดการทั้งม.ต้นแล้วก็ม.ปลายนะครับหลังจากประชุมเสร็จแล้วนะครับวันนี้ไปออกกำลังกายในช่วงเย็นนะครับอิ่มมากช่วงเที่ยงหิวข้าวมากไปกินข้าว2จานเลยนะครับข้าวขาหมูกับข้าวหมูกรอบ2จานยังอิ่มจุกๆอยู่เลยนะครับก็มาออกกำลังกายเลยทั้งที่จุกๆแน่นท้องนะครับแต่ก็สามารถอยู่จบไปที่5กิโลเมตรนะครับวันนี้บรรยากาศที่ at the airport นะครับที่สนามบินนะครับมีลมพัดโชยมานะครับตลอดเวลาเลยนะครับบ่งบอกว่าลมหนาวมาแล้วนะครับบรรยากาศดีออกมาได้ตั้งแต่ 4:30 นเลยนะครับแดดไม่ร้อนวันนี้ก็จบไปที่5กิโลนะครับดูลมพัดหญ้าแบบนี้ทำให้คิดถึงบ้านตลอดเวลาวิ่งเสร็จแล้วก็ยืดเส้นยืดสายคลายกล้ามเนื้อพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะครับก็เตรียมตัววันนี้คงไม่กินข้าวเย็นนะครับเพราะว่ายังอิ่มอยู่แต่ก็ยังอุตส่าห์เดินทางไปถึงตลาดนะครับก็ไปได้น้ำปั่น มา1แก้วนะครับจบที่อะโวคาโดปั่นเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ก็หมดไปพรุ่งนี้เตรียมตัวทำงานในวันจันทร์ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์ใส่ชุดลูกเสือนะครับเนื่องในวันวชิราวุธนะครับวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้านะครับวันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปีนะครับที่โรงเรียนก็จัดวันวชิราวุธขึ้นในวันนี้นะครับ หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วนะครับก็มีการบำเพ็ญประโยชน์ของลูกเสือเนตรนารีนะครับบริเวณโรงเรียนแล้วก็วัดบุญญาวาสใกล้ๆกับโรงเรียนนะครับตามสถานที่ต่างๆทำความสะอาดหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็กลับเข้าสู่โรงเรียนเพื่อแยกย้ายกันไปเรียนตามตารางของแต่ละห้องนะครับวันนี้ก็ถือว่าทำภารกิจเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับของชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับครูอ้นเองก็กลับมาสอนตามปกตินะครับนี่เจอแก๊งกินโทรศัพท์นะครับแอบมาแซวครูที่หลังห้องโสตเหมือนเดิมนะครับไปเรียนได้แล้วนะครับตกเย็นมาครูอ้นก็ไปออกกำลังกายตามปกติครับวันนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารสำราญใจนะครับเช้าวันอังคารวันนี้อากาศแจ่มใสนะครับมาทำงานตอนเช้านะครับเพราะวันนี้มีเวรยืนหน้าประตูนะครับช่วงคาบเรียนที่มีคาบว่างเด็กๆก็มารอเข้าเรียนนะครับอันนี้เรียนเที่ยงนะครับแต่ 11 โมงมาฝากกระเป๋าไว้แล้วนะครับอ้าวก็ไม่เป็นไรนะครับก็ให้มาพักผ่อนนั่งพักในห้องเรียนของครูอ้นได้นะครับแต่อย่าเสียงดังอย่าเล่นแล้วก็อย่าทิ้งขยะแค่นั้นนะครับก็มาบางคนก็ดูโทรศัพท์เล่นเกมไปบางคนก็นั่งพื้นไปนะครับ เด็กๆห้อมล้อมกันไปเลยวันนี้นะครับ ช่วงว่างแบบนี้นะครับก็พูดคุยกับนักเรียนสนุกสนานนะครับแลกเปลี่ยนกันไปบางทีกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับช่วงบ่ายนะครับน้องมิกมาปรึกษาเรื่องการตัดต่อวิดีโอนะครับพอดีต้องทำวิดีโอส่งคุณครูวิชานวัตกรรมท่าใหม่นะครับก็เลยให้มาเรียนตัดคลิปสั้นกับครูนะครับมาคนเดียวมันเหงานะครับที่เหลือเพื่อนมานั่งเป็นเพื่อนอีกหลายคนเลยนะครับแก๊งใหญ่เลยทีเดียวนะครับคนทำก็เครียดไปนะครับคนให้กำลังใจก็สนุกสนานไปนะครับวันนี้ก็ทำไปเสร็จเรียบร้อยสำหรับน้องมิกนะครับวันนี้มีประชุมนะครับน่าจะค่ำไม่ได้ไปวิ่งนะครับวันนี้อากาศก็ดีๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ไปวิ่งประชุมนะครับหลังเลิกประชุมเสร็จก็หิวข้าวไปกินข้าวเลยที่ตลาดนะครับวันนี้กินเหมือนเดิมครับเมนูเดิมข้าวต้มอีกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า กินอะไรเบาๆในช่วงเย็นเพื่อที่จะไม่ให้กรดไหลย้อนกำเริบนะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันอังคารวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีวันพุธนะครับสวัสดีวันพุธครับทุกๆคนนะครับวันนี้มาทำงานตามปกตินะครับภารกิจตอนนี้ในตอนเช้าก็คือมาให้อาหารปลาในห้องเรียนก่อนนะครับเด็กๆจัดตู้เลี้ยงปลาไว้ในรายวิชาการเลี้ยงปลาสวยงามในภาคเรียนนี้ของชั้นม.2 นะครับแล้วก็สายๆมาหน่อยนะครับหลังจากสอนเสร็จนะครับนี่นะครับมาถามครูว่าพักเที่ยงแล้วไปกินอะไรนะครับแล้วก็พาเพื่อนๆมาชวนครูไปกินข้าวเที่ยงนะครับช่วงบ่ายนะครับเด็กชายมิกเข้ามาหานะครับมีเรื่องมาปรึกษาก็เลยมาครูว่างพอดีเขาก็เลยมาหาครูนะครับมาคุยถึงเรื่องที่เขาอยากถามแล้วก็อยากรู้ก็คุยกันไปสุดท้ายที่ไหนได้นะครับ มานั่งเปิดดูของกินแล้วก็บอกว่าหิวแล้วก็บอกว่าอยากกินนั่นอยากกินนี่นะครับครับเรียนลูกเสือมาเจอเด็กชายพุชนะครับครูโอนก้นใหญ่แซวอีกแล้วนะครับวันนี้คาบลูกเสือในตอนบ่ายก็เรียนตามปกตินะครับพอเลิกเรียนแล้วระหว่างรอเลิกนะครับก็มาคุยกับเด็กๆห้อง 1/7 ห้องครูที่ปรึกษาที่เป็นครูอ้นเองนะครับครูอ้นเป็นที่ปรึกษาเองเอาพูดสลับกันนะครับก็มาคุย เรื่องสารทุกข์สุขดิบที่เกิดขึ้นในแต่ละวันแล้วก็ไม่ลืมถ่ายนะครับชอบมากเลยมุมนี้นะครับที่ทุกคนหันหน้ามานะครับบรรยากาศดีมากเลยวันนี้อากาศสดใสออกไปทานร้อนๆนิดนึงนะครับแก๊งเก็บไม้งามก็ไปนะครับตกเย็นวันนี้ก็กลับไปวิ่งตามปกติหลังจากที่วันประชุมเลิกค่ำไม่ได้ไปวิ่งวันนี้ก็กลับไปวิ่งตามปกติ5 กิโลเมตรตามที่เราตั้งใจไว้นะครับบรรยากาศดีมากที่สนามบินท่าใหม่วิ่งเสร็จก็ไปหาอะไรกินที่ตลาดครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครูผู้ช่วยพอลอ meeting ครั้งที่5นะครับวันนี้เราจะมาถามกันว่าครูผู้ช่วยที่พอลอชอบกินอะไรนะครับครูอ้นชอบกินกะเพราตายายครับ
อ้าวเป็นผมไหมเหรอ ผมชอบกิน สุกี้ข้าวเปล่าร้านอยู่ตรงโดมครับ
ชอบกินผัดเอ้ยไชโปผัดไข่ค่ะอยู่ ตลาดเย็น
ชอบกินกะเพราหมูกรอบไข่ดาวไม่สุกร้านป้าเปียวตลาดโดมจ้า
ชอบกิน ข้าวมันไก่ป้าสมหมายข้างออมสินค่ะเพราะว่าไปซื้อร้านใจเย็นเนาะไปซื้อน้ำหวานก็เลย กินตรงนั้น
ชอบกินลาบเป็ดหน้าโรงเรียนกับน้ำเก๊กฮวยตาเสือ ครับ
ผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวหมูป้าเพนหน้ายอแซฟครับเส้นหมี่เหลืองด้วยแล้วแห้งด้วยดีมาก
มาแล้วนะครับวันนี้พุช
อ้วนก้นใหญ่
สวัสดีวันศุกร์ครับทุกๆคนนะครับวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะหนาวนะครับมีลมแรงมากในช่วงเช้านะครับก็นักเรียนหลายคนบ่นว่า หนาวนะครับก็ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับวันนี้สอนวิชาเขียนแบบม 2/1 นะครับก็เป็นห้องสุดท้ายของสัปดาห์เพราะว่า6ห้องเรียนกับครูอ้นทุกห้องนะครับวันนี้นักเรียนก็ทำผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายเป็นวิชาเลี้ยงปลาสวยงามม 2/6 ก็ นักเรียนก็ทำมาได้ดีตามที่เรากำหนดไว้นะครับเลิกงานในช่วงเย็นนะครับวันนี้ก็ปิดห้องทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดินทางมาที่จังหวัดระยองในรอบ8เดือนนะครับมาครั้งล่าสุดเมื่อเดือนมีนาคม ที่แล้วนะครับ และตอนนี้ก็เดือนพฤศจิกายนเป็น 8 เดือนแล้วนะครับ มาถึงก็ไปกินข้าวก่อนกับครูนกและก็ครูเนยนะครับ วันนี้ก็อาหารหลากหลายอร่อยมากครับ เอาเป็นว่ามาทำภารกิจอะไรที่ระยองโปรดติดตามตอนต่อไป วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับกับระยองในรอบ 8 เดือนหลังจากมาครั้งล่าสุดเมื่อเดือนมีนานะครับ วันนี้ก็ไปเที่ยวคาเฟ่นะครับที่ฮารุมิกิฟาร์มแอนด์คาเฟ่นะครับที่สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพนะครับที่จังหวัดระยองนะครับก็มากับบรรยากาศที่ดีเลยทีเดียวครับ จริงๆเพื่อนๆเข้ามาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่เราก็มาพอดีมีลูกศิษย์ทำงานอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ก็มาชิมชาเขียวเหมือนเดิมนะครับ มาร้านกาแฟแต่กินชาเขียวนะครับ บรรยากาศของร้านดีมากนะครับ หลังคาจะเป็นแบบ feel โปร่งๆนะครับ มีแสงส่องเข้ามาถ่ายรูปสวยเลยทีเดียวนะครับ เราไปในช่วงของบรรยากาศที่เตรียมของวันคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะครับ ก็สั่งเมนูต่างๆกันไปนะครับ ตามที่ทุกคนต้องการครูอ้นเองก็ได้ชาเขียวอย่างที่บอกไปนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ ถ่ายรูปสวยอย่างที่บอกไปนะครับ นานๆทีได้มีโอกาสมาเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งที่จังหวัดระยอง แล้วก็เจอกับเมปวีนะครับ ลูกศิษย์ของเรานะครับ พร้อมเสิร์ฟสตรอเบอรี่สายพันธุ์ญี่ปุ่นแบบจุกๆให้ครูได้ชิมด้วยนะครับ ในวันนี้ลูกโตน่ากินมากนะครับ หวานกรอบมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับสตรอเบอรี่ที่คาเฟ่เขาก็มีขายด้วยนะครับ เวลาวันหยุดเป็นช่วงแห่งความสุขนะครับที่เราไม่ต้องคิดถึงเรื่องงานเรื่องปวดหัวนะครับ วันนี้มากับพี่เอียงและก็โจอี้นะครับมาแสดงความยินดีกับโจอี้ที่ได้ที่เรียนที่มหาลัยแล้วนะครับ ก็สนุกสนานพูดคุยกันไปอยู่นานพักหนึ่งนะครับ ก็เดินทางกลับนะครับ แล้วก็ยังมีภารกิจที่จะไปอีกหลายที่ในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้มีความสุขมากนะครับที่มาที่จังหวัดระยองครับ